พระนี่ก็เขาไม่ใช่พระเขาเป็นฆราวาสแต่เขาสอนธรรมได้ แล้วมันก็ไม่ได้มีข้อห้ามว่าฆราวาสพูดธรรมะแล้วห้ามทำมาหากินยกเว้นแต่ว่าในหลักการของธรรมะมันก็จะมีเช่น มิจฉาอาชีวะสัมมาอาชีวะ ค้าขายยังไงไม่ผิดศีลธรรมเช่นถ้าเป็นกรอบแบบคนพุทธเลยที่พูดเคร่งเรื่องศีลธรรมเช่นเหล้ายาเนี่ยขายไม่ได้นะ ถ้าเมื่อไหร่อาจารย์เบียร์ไปขายเหล้ายานี่แหละโอเค ผิด แต่เขาขายน้ำพริก แต่เขาขายน้ำพริกไงประเด็นเขาขายน้ำพริกเขาขายของกินที่เป็นสัมมาอาชีวะถูกต้องตามกฎหมายเขาไม่ได้ขายของผิดกฎหมายเขาไม่ได้ขายของหนีภาษี ที่สำคัญคือเขาเสียภาษีถูกต้องด้วยเขาจดบริษัทแล้ว <laughs> แล้วเราจะไปรังเกียจเขาทำไม เอาลูกศิษย์มาแพ็คของก็ดีไงลูกศิษย์ก็จะได้มีรายได้ ก็เป็นสัมมาอาชีวะอีกสร้างรายได้ให้คนอื่น ถึงเวลาปฏิบัติธรรมกันก็ปฏิบัติธรรม นอกเวลาปฏิบัติธรรมก็ค้าขายทำมาหากิน ก็เหมือนใครอ่ะสมัยพุทธกาลก็มีเยอะแยะพระอริยะบุคคลน่ะเป็นเศรษฐี นางวิสาขาเป็นพระอริยะบุคคลนะเป็นเศรษฐีมีเงินร่ำรวย อนาถปิณฑิกะเป็นอริยะบุคคลนะเป็นพระโสดาบันแต่เป็นเศรษฐีนะขายของฉ่ำนะอนาถปิณฑิกะ ถึงเวลาฟังธรรมเขาก็จะไปวัดฟังธรรมไปในเวลาที่เสร็จจากการค้าขายทำมาหากินก็จะแบ่งเวลาส่วนหนึ่งไปวัดไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ไปให้ทานไปรักษาศีล แต่ว่าอนาถปิณฑิกะก็ต้องขายของนะ ไม่งั้นจะมีเงินได้ไงอ่ะจะมีเงินมาอุปถัมภ์ศาสนา มาบำรุงภิกษุสามเณรได้ไงก็ไม่มี ลองถามตัวเองดูดิฉันไม่ได้มา defend แทนอาจารย์เบียร์นะแต่ว่าคุณลองไปคิดดูว่าเขาผิดเพราะอะไร เขาผิดเพราะอะไร เขาผิดเพราะ เอาถ้าเอาหลักการมาว่าเขาผิดเพราะอะไร ถ้าหาคำตอบได้ว่า เขาผิดเพราะอะไรอ่ะดิฉันอาจจะฟังคุณนะถ้าสมมุติว่าคุณหายไปว่า เฮ้ยไม่ได้ผิด แบบเนี้ยผิดเพราะ <laughs> คำถามคือผิดเพราะเอาก็ว่ากันเอาเหตุผลมาว่ากันว่าผิดเพราะอะไรถ้าว่าเขาว่า รับไม่ได้สอนธรรมะแต่เดี๋ยวนี้มาทำธุรกิจขายของโน่นนี่นั่น ฟังธรรมะคนติดตามเยอะ ใช่ไหม มีคน อยากไปฟังธรรมอยากไปหาไปปฏิบัติธรรมด้วยคุณทุกอย่างมันไปไม่พ้นเรื่องของเงินนะในโลกทุนนิยมเนี่ยแต่ขอให้เป็นทุนนิยมที่มันอยู่บนหลักการของความถูกต้องไม่ผิดกฎหมายเป็นสัมมาอาชีวะมันได้หมด นะ วัดคุณไปดูเถอะวัดให้ต่อให้แบบว่าเป็นวัดที่อ้างว่าเนี่ยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ก็ต้องใช้จากเงินบริจาคในการสร้างทั้งนั้นนะ แต่พระท่านไม่ต้องทำงานไงเพราะว่ามีชาวบ้านไปถวายอยู่แล้วจะสร้างวัดใหญ่โตเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่ามันมีคนประวารณาพร้อมบริจาคทรัพย์เพื่อสร้าง คุณไปดูเหอะวัดต่อให้เป็นวัดที่บอกว่าเป็นที่ปฏิบัติธรรมที่คนรู้จักในระดับประเทศนะที่คนไปปฏิบัติธรรมกันไปเข้าคอร์สวิปัสสนากันอะไรกันนะสร้างอาคารเนี่ยคุณคิดว่าเอาอะไรสร้างนะเงินทั้งนั้นนะ เงินทั้งนั้น แต่อย่างอาจารย์เบียร์เนี่ยคนบีบแกทุกทางเลย คนบีบแกทุกทางเลย รับบริจาคแกก็ไม่ทำเพราะแกกลัวเดือดร้อน แกก็ต้องขายของนี่แหละแล้วก็คุณก็ไปอุดหนุนของแกแล้วเงินส่วนหนึ่งแกก็ปันมาเพื่อประโยชน์นี่แหละมาทำที่บ้านแกให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมที่มันกว้างขึ้นรองรับคนได้เยอะขึ้นมาห้องน้ำห้องท่าไม่พอคนจะขับถ่ายฉี่เยี่ยวไม่พอก็สร้างห้องน้ำให้อีก เหรอแล้วมันไม่ได้เหรอ มันไม่ได้เหรอ หรือยังไงอ่ะก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้นะนี่ไม่ได้เข้าข้างแต่ว่าก็ต้องคิดไปต่อไปว่าเอา แล้วไม่ให้เขาทำแบบนี้แล้วจะให้เขาทำยังไง มีคนบอกว่าผมเองคิดว่าหากผมถึงจุดที่สื่อหรือสอนแล้วไม่น่าจะหวังลาภยศเขาไม่ได้หวังยศ เขาไม่ได้มียศนะคนเรียกเขาไอ้ก็มีเยอะแยะเขาเป็นนายเบียร์นะในบัตรประชาชนเขาเป็นนายเบียร์เขามียศอะไรอ่ะเขาเป็นพลตำรวจเบียร์อย่างนี้เหรอ ฮะหรือเขาเป็นพลเอกเบียร์ หรือว่าเขาเป็นอะไร ฮะพนะท่านเบียร์อย่างเงี้ยเหรอเขาก็นายเบียร์ดิฉันก็นายไพวันไม่ได้มียศนะเขามียศอะไรอ่ะ เขามียศอะไร แกมียศอะไรอาจารย์เบียร์เนี่ยไม่ได้มีอะไรแกก็นายเบียร์ แกไม่ได้มียศ แกมียศอะไร ไม่ได้มียศก็นายเบียร์นายไพวันนายเบียร์นายไพวัน ไม่เข้าใจ เขาก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้จริงๆเขาก็อยากจะไปบวชแต่เขาบวชไม่ได้แล้วให้เขาทำยังไง เขาก็อยากไปบวชแล้วคุณไม่ต้องกลัวหรอกถ้าสมมติว่าเขาสะสางอะไรเสร็จแล้ว ถ้าเขายกเลิกแล้วไม่บวชแล้วอะไรก็ว่าไปใจเขาก็น้อมไปในการบรรพชานั่นแหละเขาอยากจะบวชแต่เขาบวชไม่ได้ ก็เขาบวชไม่ได้ ถ้าเขาไปบวชแล้วเขายังมานั่งขายของเนี่ยมึงด่าไปเลยเดี๋ยวช่วยด่าด้วย มานั่งขายน้ำพริกทุกวันอย่างเงี้ย แต่นี้เขาบวชไม่ได้แล้วให้เขาทำไง คำถาม ก็เขาบวชไม่ได้ แล้วจะให้เขาอะไรสอนธรรมะเฉยๆแล้วเงินค่าน้ำค่าไฟบ้านเขาล่ะ เห็นแก่ตัวไปหรือเปล่าในทางนึงอยากให้เขาสอนธรรมะให้เขาพูดธรรมะให้คนปฏิบัติธรรมแล้วมึงก็กรูกันไปบ้านเขาอย่างเงี้ยแล้วไม่ให้เขาขายของแล้วค่าน้ำค่าไฟล่ะมึงจะให้เขาทำไมขอทานเอาเหรอ พอเดี๋ยวเขาขอทานก็ว่าเขาอีก ให้เขาขอทานเหรอคะไม่ให้เขาขายของ แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำค่าไฟเอ่ยค่า อะไรอะเยอะแยะมากมายที่เลี้ยงคนอีกอะไรอีกเอาที่ไหนจ่ายล่ะ เอาที่ไหนจ่ายล่ะใครมาจ่ายให้อ่ะเขาไม่ได้เป็นพระนี่ ก็เห็นแก่ตัวไปไหม ถ้าไม่ให้เขาขายของทำมาหากิน <laughs> โอ้ยงงไปหมดดิฉันไม่เข้าใจอ่ะ อ่ะก็งงได้ใช่เขาทำยังไงล่ะ งั้นก็ไปแนะนำเขาไปแนะนำเขาเลยว่าให้เขาทำยังไงคุณก็ไปรับผิดชอบแทนเขาว่าเอางี้เลย อาจารย์ไม่ต้องขายของแล้วรับไม่ได้ ไม่ได้เป็นอาจารย์สอนธรรมอย่ามายึดติดกับลาภยศอยู่ไม่เอา มันดูไม่เหมาะใส่ชุดขาวมานั่งขายน้ำพริกอยู่แบบนี้ มันไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ ไม่เหมาะเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองทุกอย่างอาจารย์จะได้หมด อาจารย์จะได้ไม่ต้องมาแบบทำแบบนี้ ผมภาวนาเลย ค่าไฟค่าใช้จ่ายทุกอย่างบ้านอาจารย์ผมออกให้หมดทุกบาททุกสตางค์ อาจารย์ไม่ต้องมาเหนื่อยเก็บเสียงไว้เฉพาะสอนธรรมพอไม่ต้องมา ตะเบงเสียงขายของทุกอย่างเดี๋ยวปวารณาออกให้หมด support ขอเพียงแต่อาจารย์เอ่ยปากมา กูว่าอาจารย์เขาเอานะ <laughs> จะได้เหนื่อยน้อยลง <laughs> ถ้าเป็นดิฉันนะดิฉันก็บอกโอเคกูไม่ขายแล้วกูก็ไม่ได้อยากขายคิดว่าขายของมันสบายเหรอมันเหนื่อยจะตายห่า เหนื่อยจะตายห่าขายของอ่ะคิดว่ามันสบายเหรอ <laughs> มันไม่ได้สบายนะขายของมันเหนื่อยกว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนี่ยถ้าคนสบายแบบได้เงินแบบไม่ต้องแบบ ทำงานเยอะใช้เสียงเยอะทำไมใครจะไม่อยากทำล่ะก็บอกวิธีเขาทีว่าทำไงเขาจะได้เงินแล้วเป็นเงินสุจริตด้วยนะต้องก็ไปบอกเขาไปแนะนำเขาไป ทำอย่างนี้สิเนี่ยได้เงินเหมือนกันสุจริตแล้วไม่ต้องมาขายของแบบนี้ไม่อยากให้ขายของอยากให้สอนทำอย่างเดียว เดี๋ยวพอเขาไม่ขายของนะไม่มีกินสอนทำ ชิบหายและบ้านเบิร์นโดนยึดไปหมดค่าน้ำค่าไฟไม่มีจ่ายมึงตาย ตายทีนี้ มึงก็ไปดูถูกเขาอีกเก่งแต่สอนคนอื่น เก่งแต่สอนคนอื่นตัวเองไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นทำมาหากินเลย มึงก็เป็นงั้นไปอีก <laughs> คนมันเป็นแบบนี้นะคนมันเป็นแบบนี้นะนัตถิโลเกอะไรอนัตถิโลเกอนินทิโตคนไม่ถูกนินทาว่าร้ายไม่มีในโลก เดี๋ยวพอไม่ขายของมาสอนธรรมะอย่างเดียวเอ้ยเก่งแต่สอนคนอื่นลองขายสิ ลองขายของสิ ก็พูดได้สิตัวเองไม่ได้ขายของ เอ้ยไปขายของทำมาหากินไปไม่ใช่เอาเวลามานั่งสอนคนอื่นอ้าวพอไม่ขายของก็โดนอยู่ดี ก็โดนอยู่ดีก็เหมือนที่ฉันเคยโดนมาก่อนไงตอนเป็นพระไงเอ้ยเทศขาสอนคนอื่นบวชแต่เด็กสบายไม่รู้จักทำมาหากินหรอก ฝึกออกมาทำมาหากินสิ นี่ <laughs> โดนมาแล้วเนี่ยเคยโดนมาก่อนเข้าใจความรู้สึกนี้เลย หมาไพวัน เทศสอนคนอื่นนะพูดได้ถ้าไม่ได้ทำมาหากินเนี่ยลองมาหาเช้ากินค่ำดูสิ ก็นี่ไง กูทำมากกว่ามึงอีกมึงแค่ทำหาเช้ากินค่ำกูเนี่ยหาเช้ากินดึก 4 ทุ่มแล้วกูยังขายของอยู่เลย มึงแค่หาเช้ากินค่ำ กูเนี่ยหาเช้ากินดึก 4 ทุ่มแล้วกูยังขายของอยู่เลยเนี่ย มึงเตรียมเข้านอนแต่กูยังขายของอยู่เลย มึงเห็นหรือเปล่าความยากลำบาก <laughs> ก็จะกล้าค่ะ ก็จะกล้าค่ะเดี๋ยวพูดเยอะก็หาว่าปกป้องอีก ปกป้อง เป็นพวกเดียวกัน ที่มีเพจนึงมันทำไงเป็นนุ่นเป็นเจนเป็นอะไรนุ่นค่ะเจนค่ะเดี๋ยวมันก็หาว่าเป็น buddy กันอีกอะไรกันอีกว่าไม่อยากจะพูด ไปดีไปพูดให้เดี๋ยวก็หาว่าปกป้องกันอะไรกันเอาแล้วแต่ไปแนะนำเขาเลยค่ะถ้าคุณอยากไม่ให้เขาเป็นอะไรก็คุณพี่ต้องไปแนะนำเขานะ ไปคุณพี่ไปแนะนำเขา คุณพี่ไปแนะนำเขาเลยไปแนะนำเขาให้เขาว่าจะให้เขาทำยังไงก็ลองไปช่วยเขาคิดเขาทำก็ได้ค่ะดิฉันว่าแกก็รับฟังอยู่นะ แกก็รับฟังอยู่นะ